เขาใส่แล้วแล้วว่าพอดีแล้วจะไปตามรางนี่เขาสิแนมหนา จะไปไปเปิดบาทตามรางมาใส่ทีหลังบ่
เอาน้ำน้ำยังไง
อืม
น้ำ
บ่ได้แท้มาเพราะว่า
น้ำ
บ่ทันกลางหอดอันนั้น
เจ้าภาพก็ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย
ยังบ่ทันเอาไปไปเอาพระบอกไปเอาหลักฐานบ่ทันมา
เอากดเรียง
เดียวบ่
อย่ามาหาสี่แจงเป็นชีรวัตรติ
อืม อืม มาดิปาลุงแล้วลง
สบายดีบ่าลุง
อืม สบายดี มาใส่บาตรตอนแต่เช้าเอ้ย มาทำบุญแน่ เขา
ใหญ่มาหาเลยอ่ะ
อืม
บ่วิทย์ก็ยากมากอีกเด้อพี่ จักบาท
สี่บาทหนึ่ง
อืมสี่บาท
สามโต๊ะ
สี
สาม่โต๊ะวิทย์อยู่ดอก
สี่บาทนั่นน่ะ
คือเอายาไปสามตัว
ใบหนึ่งใส่เงินนำ
ยาว ไปเสียวบ่ได้
เป็นหยังสิบ่ได้
ใบหนึ่งใส่ขนม ใบหนึ่งใส่เงิน
แต่มันกำลังขึ้นก็ได้ว่าพวกเล่นไฮโลก็ยังว่าก็ได้ว่าบ่ทันเลิกซะดอก เขาก็เลิกแหละเนาะ
โอ้เลิกแล้วเขาก็อยู่นอนกระโดดกระดี
จักสิแม่นจักคืนเนาะรวดอยู่ เตรียมมาใส่บาตรพี่น้อง
หมอมืดก็ได้เมื่อ
ใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะบัดนี้
เละเละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องสังเกตได้เจ้าภาพนะ
ไม่ใหญ่มาเอาก่อน
เจ้าภาพบอกว่าพร้อมมากค่ะ
โอ้ยไปสุดเลย ตัว
เออเกียร์ง่าย
ตัวตัวน้อย ตัวใหญ่
เกีย
ตัว
เกียร์น้อย
ตัว ตัวใหญ่
พัดเปลี่ยนกัน เออให้ได้ใส่บาตรเนาะเฮ็ดให้มันสุดพุทธให้มันถึงเนาะเออแต่เมื่อวานนี้บรรดาลูกหลานญาติพี่น้องมาช่วยการช่วยงาน เออมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้าย เออของงานบุญงานกุศลเนาะเออเพื่ออุทิศบุญกุศลของ ถึงดวงวิญญาณเออนำพออ้อม เออคำมณีวงศ์ถือว่าได้ เออจากครอบครัวไปเนาะ เออถือว่าบ่มีวันที่กลับมาในบาทนี้เนาะ สองสี่หกเนาะ
อ่ะ
เออเขาเฮาใส่บาทนี่มีหก เจ็ดถึงบาทสวัสดิ์ เออบาทสวัสดิ์เป็นบาทเงินเนาะ เออ
มื้อนี้ก็มาใส่บาตรพี่น้องจ๋า
ถ้าว่าศรัทธาเฮาอยากใส่ก็ใส่ในผ้านี่ก็ได้เด้อ
ส่วนบุญส่วนกุศลนี่ให้
ศรัทธาหรือว่าพี่น้องเฮาเออบางคนก็จะจ่ายใส่แต่ละบาทละบาทนี่ก็ใส่ในผ้าบ่ให้พ้นในบาท
บุญนี่ก็ขอ
เออเพราะว่าเงินมันก็ เนาะ
ครอบครัว
เออให้ใส่ในผ้าเพราะว่าทางคือว่าเฮาก็จะได้เก็บเมียนใส่ถุงยาง
ที่เป็นเจ้าภาพ
เออแต่ว่าใส่ในบาทมันบ่ให้พ้นเนาะ
คุณย่าที่เป็นเจ้าภาพอ่าเครื่องยำพวงยำนะครับ เมื่อทุกผู้ทุกคน
ฮัตมี่
อ่าพี่เล็กพี่เลี้ยมแล้วก็แม่พุทธ
ไข่ดาว
แล้วก็คุณป้าทางกรุงเทพ
ประเทศอยาก
อีกหลายๆคนเนาะที่รวมทำบุญมาเนี่ยเนาะ
แมน
เราก็ขอให้ได้บุญได้กุศลเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะเราก็ เป็นตัวแทนหรือว่าเป็นสะพานบุญทำบุญให้
ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรง <coughs> หมดแค่นี้ทุกคนนะ
เออแม่ไรเอ้ยใส่ในอันผาก็ได้เด้อเงินนะเด้อแม่เออยายใส่แต่ละผาเออ เออยายใส่ เออในผาเออเพราะว่าบ่ให้ปนกับมันนั่นเนาะเอา เออปัจจุปัจจัยเนาะ เออส่วนบุญส่วนกุศลให้ฮอดถึง
แล้วก็เย็นอุ่นจัก
มาแต่เพื่อนมันก็เลยเหี่ยว
เอาใส่ เอาใส่
หมดประมาณสาว
อ่ะบ่ฮอดบ่วันนี้ โอ้ย โอ้ยผู้ข่าวว่า เออ เออเอาบ่เป็นหยังลูกเต้าใส่มา
ใส่อยู่นี่อ้วน
เออมันเบิดสำนั่นเนาะ
ใส่กระจับขนมมาใส่
เออจกเอานี่เข้าอยู่พี่ก็มีเด้อยังหลาย เออเข้าใส่บาตร เออทำอิฐเป็นดอกไม้ธูปเทียนเด้อ เออปัจจัยดอกไม้ธูปเทียนบาททำอิฐบาทที่สองมาก็เป็น เออเป็นข้าวต้มขนมเข่าเนาะ เอาจักจังไทยมาเรื่อยๆเลยมาฮอดพี่บ่ ไทยมาคูบาทคูบาทเออบ่ให้ควบ โอ้ผมปลดเกิบปลดเกิบเด้อนางปลดเกิบนั่น แม่บ่ได้เข้าวัดจักเทื่อมีแต่เข้าตอนบุญ
เพื่อเจ็ดห้านะของสุดหนึ่ง
เออ
ที่ใส่บาทนะ
พี่น้อง
ว่าก็มาบ่เดียวบ่
สบายดี
เอออา
พี่น้อง
ที่นี่
อันนี้ไอ้ใหญ่เฮาไอ้ใหญ่ใจ
พี่น้องเฮา
มาใส่บาตร
เออ
เมื่อจักโมงคืนนะ
ฮะ
เมื่อจักโมงคืนจะมาเล่น
เออเป็นน้ำเป็นในเออให้ได้ใส่ เออกินข้าวแล้วบ่มีน้ำแน่เนาะ เออมีน้ำส้มน้ำหวาน
บ่คือก็คือแข้ง วิ่งเหงื่อออกแข่งตำ
เจ้าภาพยังบ่ได้ใส่บ่สู
สภาพมันยังงันแบบงงงงง
เด็บบักใหญ่ สงสัยพออ้อมจะได้ก่อนเดี๋ยวมันไม่ไรนี่ ควักไปเลยเพื่อน โอ้ย เออ เอา มีจักใบนะซื้อเลขเพิ่นแน่เด้อ
ใส่ไปมัน ใส่เบิดแล้ว
พออ้อมมาควักไปก่อนเนี่ยความวุ่นโลดเงินแตกจากโลด สงสัยพอดีนะเว้นเอาจะได้ดอก
ใส่ติ๊บข่าว ติบข่าวเฮาออกมา เออใส่ใส่ใส่มันเบิดนะ
ยาซองยังพอยังว่าบาทยังพอยังว่าเข้าใส่บาท เออยังพอยังปัจจัยเฮียแค่น้องเนาะถือว่าได้จบสิ้นเนาะเนาะวันนี้ถือว่าเพิ่นกาเออได้มาห่วงทำบุญทำกุศลนำกันอีกพร้อมด้วยทีมงานของเพิ่นเนาะเพื่อเห็นในสุดคุณได้ถึงทำบุญทำกุศล เออให้ได้บุญได้กุศลเนาะถือว่าทาง เออทีมงานมีบ่าวมีแน่เนาะน้องนอนแน่สาวเอื้อยของพวกเขาแน่เนาะถือว่าได้มาเออประกอบส่วน เออในเรือนครัวเมื่อวานนี้เนาะเออทำบุญทำกุศล เออให้แก่ เออพี่น้องเฮาที่มาร่วมการร่วมงานในเมื่อวานนี้ก็ได้ พากันกินเลยเนาะอิ่มหนำสำราญเออมื้อนี้ถือว่าก็ได้มาทำบุญทำกุศลเนาะเพื่อเห็นในสุดคุณในถึง เนาะถือว่าบุญกุศลส่วนนี้เออจึงนับที่สองทางของทานเนาะทำการงานก็ถือว่าเห็นอย่างก็แม่น เออเจริญรุ่งเรืองเนาะเอากับ เออยัง เดือผู้สุดท้ายบ่ เออ เอา เออ ถือว่าเอาเข้าไป เออสองบาทเออปัจจัย เนาะ เออใส่โลดนี่นั่งใส่ในพานนั่นก็ได้
<laughs>
เออบ่เบิดก็เป็นใส่ได้เอาเอาเข้าใส่สองบาทเนาะใครอยากใส่ก็ใส่ได้ เออ
ปกติ
เอาบัดนี้
พี่น้องเอ้ย
เก็บบาทนี้ใส่
ถ้ามีงานจังซี่เฮาสิบ่ลุกมาใส่บาตรแล้วเมื่อยเฮาเพลีย
เออ
แต่ว่า
ใส่เบิดปัจจุบัน
ในส่วนตัวนี้นะคือแบบมันอยากให้มันสุดอยากเฮ็ดให้มันสุดหั้นเด้ ก็เลย เออ พากันลุกมาแต่เช้าเพื่อทำบุญ ทำบุญเป็น อ่าสะพานบุญอั่น
ทำบุญกุศล ฮ่าฮ่า
โรงทานพวกของยำแล้วก็ข้าวปุ้นเนาะ
มึง อันนั้นมึงนั่นหรอจะมาตบ แตงกูได้ได้เลย
ก็เลยต้องเฮ็ดให้มันสุด นั่งอยู่ดีมานั่งพี้
ไหนแกงมึง
มานั่งพี้ แล้วก่อนมะกอกสิลงหัวน่ะ นอนใส่สู
มันคือกระเดืองแท้สบายดีป่ะลุง
มาโต๊ะพี่แล้วสู
ยัง
มาคือเรื่องทำไม
เบิ่งพี่เพ่เอาว่างไว้นะก่อน
ฮะ
นี่
ห้ามไปห่มผู้
อืม
คือยังนั่งตัวนั้น
เอามานี่นี่มานี่
อย่างแรกที่น่าเอาก็คือ
อืมโอ้ย
เอาเมื่อบัดพาซะก่อนเลย เอาเมื่อบัดพาซะลูกหลาน ถ้าเจ้าขนาดนั้นอ่ะ เจ้าขนาดนั้นยอมเมื่อบัดพาเลยครับ
ต้องเอาลงไปข้างล่าง
เอา
โอ้ยขนมคนอยู่เพื่อนชอบทำโทก็ยังว่า
อืม
อีกโอ้ย
มาหุบเอาอย่างน่ะ อืมหุบเอาขนม
โอ้ตลอดไปแกน
What?
เอาไปหุบเอาอยู่ไหนพุ่นลูก
บ่แล้วเฮ้ย
มามาเรื่อยมานี่นะมัน
อืม
เรื่อย
ไม่เอื้อยเอง
เอาเอากระตุกไป เอาไปตัว
เอาไหม
บ่แล้วตัวลายๆเลยอยู่เฮือนก็เต็มอยู่
เอามาอันนั้นนะมักโม่นะ
แม่เย้เย้
ไปขอนำยาพ่อปะว่า
ไปไหม
ยาพ่อขอขนมแน่อุ้ยมันสิไปอหลีติสู
เอาอ้วน
เดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อนลูก
อายเขา
เดี๋ยวเพิ่นออกมาก่อน
แล้วนี่เนาะเดี๋ยวได้โอ้ยขอหับก็ได้เดี๋ยวคนจะไปหับจ้าเกือบไปของตุ่มนะ เขาอยากไปหับไปไปหับเด้อ
เบิ่งนู่นน่ะไปขอขนมหลวงพ่อพี่เนาะ อืม
เลือกเอาเลยอีกลูก
ไปเอาคนแรกก็ไปอยู่วัดน้ำเด้อ
ให้มันเลือกให้มันเลือกเอาเอาแซ่บๆ
อืม
อืม
อืม จ่องนะตรง
ล่าสุด ย่างไปขอขนมในยามพ่อ
เลือกเอาเองอีกแล้ว
เลือกเอาเลยว่า
หลายเกินหลาย
เอา
ยกดี เฮ้ยลูกห่า
กินดีๆลูกกินดีๆมากอกกูไปเด้อนี่เด้อ กินมันดี
มันหมุน น้ำเผ็ด
ๆเออยืนกินจ้ะนะมันบ่เทิงนะยืนกิน กินดีๆอย่ามีปัญหา ก็จะมากอกลอยไปน่ะ กินอยู่บ่มากอก
บอก
อืม
สี
เสไปเด้อจะนำมากัดกันอีกเด้อ
ไปเก็บไปเก็บดูตัวอะไรไปใส่
เอามาจ่อยกัด
นี่มากอกนี่
มาจ่อยสิกัดกัน
เมื่อคืนนี่ก็แล่นต่ำอึกกระทึกอึกกระทือ
เดี๋ยวสิมดตามมาอ้วนกับกูเมื่อคืนนะ
มาแล้ว
เออ
เดี๋ยวสิมา
ได้ตอน
บ้านเจ้า
ว่าอ้วน
เช้า
บ้านเจ้าก็ยิ่งมากระลอกบ่
มากอกกูสิลงหัวจักหน่อยแต่เบิ่งเด้อ
บ่ลง
อืม
มาลง
คือ
เออ
สู้เราบ่ได้ว่าซั้นบักกะลอก
เขาปวดนี่อยู่นี่จะมาติงสอง
ไปเหี่ยวออกด้วย
กินตาม
ไปพู
เต็งสองเดี๋ยวเหนียวออก
ไปแม่ไปเยี่ยมแม่
มันขาสายเหนียวอยู่แบบ
ไป หือยังบ่ได้ออกเมือง่าย
เออเพื่อซิเมียนยังเนี่ย
ยังบ่ทันแล้วซ้ำ
ลืมถือสายสักแบตมา
จากแบตเต็มจึงมาส่ง
สายสากแบต สายสากแบตเพราะว่าอยู่ร้านเมื่อคืนนี้แบตกูก็เบิดโอ๊ยจักแม่นสาด
ลืมยังลืมสายสักแบต
ห้า
แต่ก้าวมาแล้วจากที่พี่ได้เลยเมื่อวานมาแล้วยังสัก
ห้า ห้า
แต่มื้อนี้ลืม
เมื่อเอาแล้วยังเศร้าแล้วเราสา ของที่ว่าที่อันไว้นะลืมลืมผิด
ตบท้ายด้วยข้าวปุ้นทุกคน
ไม่ยัง
เออติ๊บข้าวให้เรามานี่ กินข้าวตัวเองจนเบิด
ยังมาแล้วอยู่มักซองสี่มัก
มักเจ็ดได้สักมาลง
เอาหมกเจ็ดบน
มาเจ็ดก็มีนะความมาสิบหกสิบแปด
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
แล้วเจ็ดสี่เป็น
ถ้ามาสิบแปดก็จะว่าบ่มี
มาที่แปดถือว่า
ลงเอาสิบ
ไผพาเล่นทะบิดนะ
สี่เอง
ยินเอง
หือ
ไอเทนนี่พาเลท
เมื่อคืนน่ะปลาสั่ง
ยายดาวมันพาเล่นบ่
ไอเทนพาเลทงานอิหยังบุ
ไปหาเช่นเบอร์เช่นบอกโอ้
ไปมาจนคองานยังดู
ไอ้เช่นเนี่ยบอกต้นก้อนตาโตใส่ไอ้เช่นนะ
งานแรกนะวะ
อืม
อายพาลิน
พาเลท
โหดโพดเนาะสู เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
คำมือได้ คำมือได้ประเทศลิ้นไหนเฮา
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
อีพ่อ
เดี๋ยวขออนุญาตไปหาเก็บเอาของก่อน
พ่อ อีพ่อ
กูมีของอยากได้อยู่ มันเหลืออยู่
อีพ่อ พ่อ